ในหัวข้อนี้เราจะมาติดตั้งโปรแกรม smartbiz เพื่อเริ่มใช้งานจริงกันนะคะ ก่อนจะทำการติดตั้ง เราจะต้องเตรียม 2 หัวข้อนี้ก่อนค่ะ อย่างแรก เราต้องเตรียมพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ให้มีที่ว่างอย่างน้อย 40 เมกค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือ เราต้องเข้าใช้งาน Windows ด้วยล็อกอินที่มีสิทธิ์เป็น Administrator นะคะสำหรับการใช้งานของหัวข้อนี้จะอยู่ในหนังสือหน้าที่ 304 บทที่ 11.1 หัวข้อการติดตั้งโปรแกรมค่ะ เราจะไปที่ Drive C นะคะ ตอนนี้เราดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้ว โปรแกรมที่ดาวน์โหลดมาจะถูกซิปเอาไว้ เราจะต้องแตกซิปไฟล์ก่อนค่ะ เราสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมได้จากเว็บ www.crystalsoftwaregroup.com เพจดาวน์โหลดนะคะ โดยจะต้องมีการทำการลงทะเบียนก่อนดาวน์โหลดค่ะ ตอนนี้เราแตกซิปไฟล์เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ smartbiz all v10.0.1 เข้าไปในโฟลเดอร์นี้เลยค่ะ เราจะเห็นว่ามีไฟล์ชื่อ setup.exe นะคะ ให้ทำการดับเบิลคลิกค่ะ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าจอให้กดปุ่ม next ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม next อีกครั้งนะคะ โปรแกรมจะแสดง directory ที่จะเก็บโปรแกรมที่จะติดตั้งนะคะ โปรแกรมจะทำการติดตั้งเอาไว้ที่ C:\Program Files \smartbizall.win เราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ให้ใช้ชื่อโฟลเดอร์ตามนี้ค่ะ กดปุ่ม next นะคะ กดปุ่ม install อีกครั้งค่ะ โปรแกรมติดตั้งจะทำการติดตั้งโปรแกรม smartbiz All นะคะ ให้เรารอสักครู่ค่ะสำหรับ smartbiz รุ่นนี้เรียกว่า smartbiz All เพราะประกอบไปด้วยโปรแกรม 3 โปรแกรมค่ะ โปรแกรมแรกก็คือ smartbiz Accounting โปรแกรมที่ 2 คือโปรแกรมบัญชีเงินเดือน หรือ smartbiz Payroll ค่ะ ส่วนโปรแกรมสุดท้ายคือโปรแกรมการผลิต smartbiz MRP นะคะ smartbiz รวมเป็น 3 โปรแกรมตั้งแต่เวอร์ชัน10 ขึ้นไปค่ะ ส่วนวิธีการติดตั้งก็จะคล้ายกันนะคะ แต่จะแตกต่างกันตรงชื่อโฟลเดอร์ที่เก็บโปรแกรมค่ะ ถ้าเป็น smartbiz เวอร์ชัน9 จะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ชื่อ smartbiz payroll.win แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน10 จะเก็บไว้ที่ smartbiz all.win ค่ะ ตอนนี้มาถึงหน้าจอให้กด finish นะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ตัวเลือกในการติดตั้งโปรแกรมค่ะ สำหรับตัวเลือกอันดับที่ 1 นะคะ ตัวเลือกที่เขียนว่าเพื่อใช้กับข้อมูลที่มีอยู่แล้ว วงเล็บอัปเดต ตัวเลือกนี้จะเหมาะกับการติดตั้งโปรแกรม เพื่ออัปเกรดโปรแกรมค่ะ คือเมื่อเราใช้งานโปรแกรมแล้ว และต้องการจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ขึ้น เราก็จะนำโปรแกรมเวอร์ชันใหม่มาติดตั้งแบบอัปเดตกับข้อมูลที่มีอยู่แล้วค่ะ ส่วนตัวเลือกที่ 2 ข้อมูลใหม่ มีผังบัญชีแบบฟอร์ม และข้อมูลของบริษัทตัวอย่าง วงเล็บ demo ตรงนี้จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการศึกษาการใช้งานโปรแกรม และต้องการดูตัวอย่างของรายการค้าที่คีย์เอาไว้แล้วนะคะ ตอนที่เราจะเรียนการใช้งานโปรแกรม BI เราจะเลือกติดตั้งตัวเลือกอันนี้นะคะสำหรับผู้ที่จะใช้งานจริง เราจะเลือกใช้ตัวเลือกลำดับที่ 3 นี้ค่ะ เลือกติดตั้งแบบที่มีข้อมูลใหม่ มีผังบัญชีและแบบฟอร์มงบตัวอย่างมาให้ เพื่อที่เราจะไม่ต้องคีย์ผังบัญชีใหม่ทั้งหมดนะคะ ส่วนตัวเลือกสุดท้ายเหมาะกับคนที่ต้องการจะเซตผังบัญชีใหม่ทั้งหมด และต้องการผูกหน้าที่บัญชีด้วยตัวเองนะคะ ส่วนการใช้งานที่เหมาะสม และไม่ต้องการจะเสียเวลาในการติดตั้ง ในการเซตผังบัญชี ในการเซตแบบฟอร์มงบ ในการเซตหน้าที่บัญชี ขอให้เลือกตัวเลือกลำดับที่ 3 นี้นะคะ ให้เราคลิกหรือกดปุ่ม Enter ก็ได้ค่ะ โปรแกรมจะแสดงว่า หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วจะเก็บข้อมูลเอาไว้ที่ไหน ซึ่งจะระบุเป็นไดรฟ์ C ให้นะคะ และก็จะเก็บไว้ที่ smartbiz.win \fmdata ให้กดโอเคค่ะ แต่ถ้าสำนักงานบัญชีต้องการนำ smartbiz ไปใช้ในการบันทึกบัญชี ในการรับทำบัญชีของลูกค้าซึ่งมีหลายบริษัท ขอแนะนำให้ตั้งชื่อโฟลเดอร์ แยกตามชื่อลูกค้านะคะ เช่น รับทำบัญชีให้บริษัท XYZ เราก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ mdata ว่า fmdata_ บริษัท XYZ ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ค้นหาและก็จำได้ง่ายว่าเป็นข้อมูลของบริษัทลูกค้ารายไหนนะคะ ตอนนี้การติดตั้งมาอยู่ที่หน้าจอให้เลือกภาษาที่จะใช้เป็นค่าเริ่มต้นของโปรแกรมค่ะ ถ้ากด yes ก็จะเลือกเป็นภาษาไทย ตอนนี้ก็กดปุ่ม yes อีกครั้งนะคะ จะเห็นว่าที่ Desktop จะมีไอคอน RU SmartBiz Accounting Payroll MRP ก็เป็นอันว่าติดตั้งโปรแกรมได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าโปรแกรมติดตั้งไว้ที่โฟลเดอร์ตามที่ระบุตอนที่เราติดตั้งหรือเปล่านะคะ ให้เข้าไปที่ Drive C เข้าไปที่โฟลเดอร์ Program Files นะคะ จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ smartbizall.win ลองเข้าไปดูกันค่ะ โฟลเดอร์ที่มีโปรแกรมจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ มีโฟลเดอร์ all โฟลเดอร์ mdata โฟลเดอร์ fmsb8 แล้วก็มีไอคอนต่างๆ สำหรับโปรแกรม smartbiz ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ all นะคะ โปรแกรม smartbizall.exe ค่ะ แต่ตอนนี้โปรแกรมในการติดตั้งได้ทำการสร้าง shortcut ให้เราแล้ว เราก็สามารถที่จะออกมาใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลจะอยู่ที่ smartbiz.win เข้าไปก็จะเห็นเป็น fmdata นะคะ ลองเข้าไปดูในโฟลเดอร์ fmdata โฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูลจะมีลักษณะเป็นโฟลเดอร์ย่อย 0 1 2 3 จนถึง 9 ค่ะ จะมีลักษณะตามนี้นะคะ ค่ะ ก็แสดงว่าโปรแกรมได้ทำการติดตั้ง smartbiz All เวอร์ชัน10.0.1 เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมนะคะ